เอาหวัดดีเด้อพี่น้อง บัดเนี้ย มาเบิ่งเฮ็ดหยังกินกัน ค้างหม้ออยู่ อันนี้น้ำซุปเนี่ย ใส่ซี้นหยัง โอ้ น้ำซุปช้าง เออ บ่แม่น น้ำซุปไก่ ปิดฝาหม้อเบิ่งโลด กำลังสิเดือด เดือดแล้วยัง เบิ่งดู เอา บัดเนี้ยเดือดแล้ว โอ้ สุดยอดว่ะ เดือดๆ จังซี่แล้วใส่ลงไป อยากกินหยังก็ใส่ลงไปครับ เชฟหม้อแตก ปลาแดกแซ่บ แต่ปลาแดกบ่ใส่หรอกหวา มาเบิ่งครับว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกันมื้อเนี้ย แซ่บแท้ๆ ของจากต่างประเทศครับ โดนๆ ได้กินเทื่อครับ เพราะว่ามันแพง
เอาครับ บัดนี้
แพงหลายพี่น้องเอ้ย
ใส่หมูยอ ใส่ลงไป อยากกินตอนใหญ่ก็ซอยอันใหญ่ๆ เด้อ อยากกินตอนน้อยก็ซอยอันน้อยๆ ซื้อมาจากใดก็ตลาดสด บ่ได้ซื้อเซเว่น บ่ได้ซื้อโลตัสหรอก เพราะว่าบ่ได้เอาแมสไป เขาบ่ให้เข้า เอา ซอยเบิ่งมันสิได้หลายปานใด ซื้อมาสองท่อน ท่อนบ่ใหญ่พุ้นละ ท่อนหนึ่งก็สิบ่ซอยหรอก สิใส่เป็นท่อนคือนี้นะ เป็นตาแซ่บดี เอา ถ้าเบิ่งเด้อบัดเนี้ย เอาไปใส่เบิ่งน้ำซุปพู้นนะ กำลังสิเดือด เอา ใส่เครื่องปรุงลงไป นี่สมุนไพรครับเนี่ย ฮากสามส่วน กินแล้วบ่ธรรมดา นอนเบิดมื้อเบิดคืนอีกแล้ว อยากกินอิหยังก็ใส่มันลงไป เอาใส่ลงไป หนึ่ง สอง โอ้ สุดยอดเลย กำลังเดือด กำลังดี พู้นนะ ฟุดบุยๆ พู้นนะ เอาใส่อย่างเส้นมาเนี่ย เอาใส่ลงไป ใส่เลยเห็นบ่ ใส่แล้วเนาะ เอาเส้นใส่ไปเนี่ย พู้นนะ เครื่องปรุงก็มี เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่เส้น ใส่เส้น ต้มมันลงไป อยากกินหยังอะ ใส่มันลงไป บ่ต้องตัดมันหรอก ใส่บักใหญ่ๆ ยาวๆ นี่นะ โอ้ กี่เต็มหม้อคักแท้ ฮะ เอาอีกบ่ ใส่อีกบ่ ให้มันยุบดิ โอ้ ใส่เข้าไป ใส่โลด ใส่โลด กับผู้บอกให้ใส่ก็ได้ เอาใส่เข้าไปเด้อ โอ้ เส้นบักใหญ่บักยาวเฮีย เอามาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> กินได้ 10 คนพอนะ อันซื้อมาจากเวียดนาม เนี่ย เส้นมาจากเวียดนาม แต่ไปซื้ออยู่แถวบ้านเฮานี่เนาะ บ่ได้ไปดอก บ่มีค่ารถ อันช่วงนี้เขาบ่ให้เดินทางออกนอกประเทศ มันเป็นช่วงโควิดนี่นะ เฮาก็อยู่ให้มันอยู่วิดมื้อบึดเว็นไป เอา บัดเนี้ย ปิดไว้ก่อนเด้อ อย่าบ่คนเด้อดอก ให้เครื่องมันฮ้อนๆ ก่อน ค่อยสิคน ปิดไว้ เดี๋ยวสิมาเปิดให้เบิ่ง เอา บัดเนี้ย ฟดแล้ว อยากกินหยังก็ใส่มันลงไป ซอยเบิ่งหนึ่งนะ เอาใส่ ใส่ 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 คนบ่ เอา เดี๋ยวเด้อ พอดีแล้ว ปิดได้ยัง เอา ปิด ปิด ปิดไฟ มันสิไหม้ เอ๊ะ มันสิสุกแล้ววะเนี่ย หรือว่าถ้ามันเดือดก่อนก็
เดือดน้อยหนึ่ง
เอาเนี่ยมาคนเนี่ย คน คน ให้เนี่ยคนจักบึดก่อน เอา คนเข้าไป สุดยอดบัดเนี่ย โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้ บ่แซ่บงวดนี้ไปแซ่บงวดใดพุ่นนะเส้นก็ได้เส้นบักใหญ่พุ่นนะ คือจัง เอาให้มันเดือดก่อนเอาปิดเอาเนอะ เอามาเนี่ยปิดแล้วคนอยากปิดไฟก็ปิดไวจัง เออเอาสุกว่าสุกก็ต้องกินละไปอื้อในท้องพุ่นนะ พุ่นนะสุกแล้วโอ้ขวัญขึ้นห่วยๆ เครื่องปรุงเนี่ย
เอา
เอายังใส่ได้ปะเนี่ย บัดนี้เราก็สิมาเจียวกระเทียมกันเจียวกระเทียมเจียวหมู หมูก็ซื้อมาจากตลาดท่านแล้วบ่ได้ซื้อมาจากโลตัสหรอก <laughs> ซื้อของตลาดบ้านเฮา อุดหนุนกัน เอาไหม เออ
มันได้หอมเนาะ
เออยายเห็นกล่องโลตัสเดี๋ยวละ <laughs> เอาลงโอ้สุดยอด เอาเดี๋ยวหมูบดมาอย่างดี บ่ธรรมดา อันนี้เขาบอกว่าหมูบดส่วนหางพวกก็ ส่วนหางเด้อเนี่ย ส่วนหางของหมู หอมบ่พี่น้องเอ้ยหอมจัง ได้ยินเสียงบ่พุ่นนะ กินยังใส่มันลงไป อ๋อใส่มันลงไปก็ครับ อ๋อ เฮ็ดมือเดียว เชฟกระทะเหล็กเนาะเฮ็ดมือเดียว เชฟหม้อแตกปลาแดกแซ่บเอา เบิ่งมาเนี่ย เจียวเจียวดีๆได้กินย่างใส่มันลงไป เจียวหมูให้มันสุก <coughs> โอ้พุ่นนะหอมจนสมัคร เอาลุยพุ่นเนี่ยโอ้ใส่หอดยังหมูนะ มันยังเนาะ โอ้กระดาษห่องดากหมู ใส่ลงไปอ่ะ หรือว่ายังหลอกแซ่บคือเก่ามันอยู่ในท้อง สุดยอดเอาให้มันสุกเอาเรียบเลยเด้อพี่น้องถ้วยแรกเนี่ย เป็นไผยักษ์สิมยักษ์เป็นยังก้อนกระสิมก้อนอันค่อยนั้นยังบ่สิมแท้ดอกถ้าสิมถ้วยที่สอง ผ่านไปจาก30 นาทีก่อนค่อยสิม
หมูอีหมดเท่านี้ล่ะ
อ่ะโหนะสุดยอดโอ้ยว่ะ <coughs> เครื่องปรุงเครื่องเคียงก็มีโหนะ เส้นโอ้หอมจังหอมแท้ๆนี่นะ บอกว่าได้ว่าหอมจังได เนี่ยหอมแท้ๆอันเนี้ยขัดบ่เสียกันมาเบิ่งรถหอมแท้ๆเนี่ยซอยไปเนี่ยเอามาเด้อบัดเนี่ยแล้วถึงเวลากินแล้ว เสียบหม้อแตกปลาแดกแซ่บลุย